เบาหวาน แปลก
จะต้องสอนเรื่องมารยาทแกอีกมาก
ผมทนไม่ไหวจริงๆอ่ะ เชยไม่เอาไหน
แต่เขาก็เป็นตำรวจที่น่ารักคนหนึ่ง
อุ้ยใครมา เคาะกันจริง ใครอีกล่ะ
ผมชื่อสะโทนครับ มารับคุณ2 คน
สะท้อน
เออยินดีรู้จักครับ
ครับ และท่านตลอดคาถาและก็นีเดโอ
ใช่ครับ <laughs> ทำไมรู้จักผมสองคนดีล่ะ
ก็ประวัติของท่านอยู่ในมือของผมแล้ว
อ๋อ เอาเชิญนั่งเชิญนั่งเลย
ครับ
พวกคุณเนี่ย ทำงานเร็วดีจังเลยนะ
ผมมาที่นี่เพราะผู้กองคนเมื่อครู่เนี่ยนะฮะเลยต้องหลบไปก่อนครับ
เอ๊ะ ทำไมคุณต้องหลบตำรวจด้วย
เปล่าหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมไม่ต้องการเขารู้ว่าผมมาติดต่อกับท่านเท่านั้นนะครับ
งานที่พวกคุณจะให้ผมทำเนี่ย มันเป็นงานอะไรนะ
ถ้าท่านยังไม่ทราบนะครับ ผม ว่าเราไปรู้กันข้างหน้าดีกว่านะครับ เราออกเดินทางกันเลยไหมครับ
ตกลงไปก็ไป ไปโอครับ
จากนี้ไปก็ถึงสองแง่นะครับ
แล้วเราจะไปไหน
ครับลงเรือมาตามลำน้ำสารวิน แล้วก็เข้าเขตภูหลวง
คุณไปชาวภูหลวง กลับ
อ๋อ ผมลืมแนะนำไปว่าคนมากับเราข้างหลังว่าชื่อซอตายู จะเป็นคนนำเราเข้าป่านะครับ
คนละช้างนายว้าย
เฉยไว้เฉยไว้เลย
เดินไปแล้ว
เมื่อย
ผมว่าเราเดินกันอีกสักพักก็เข้าเขตป่าทึบแล้วครับแข็งใจหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมถามคุณจริงๆเถอะ ใช่ผมไปทำอะไรกับพวกคุณ
ชาวภูหลวง ขอต้อนรับอดีตนายพันตำรวจตรีคทา ไปเป็นครูฝึกวิชาการรบให้กับชาวภูหลวง ตกลงไหมครับ
เรามาจ่อที่ปากแล้วนะ ผมก็ต้องดื่มนะสิครับ
ไปไม่ไหวแล้วลูกพี่
หอยทนอีกนิดเถอะนะ
โอ้ยไม่ทนแล้วว้าย ไอ้ช้าง
ไป ไปสิ
นี่แน่
อ๋อ เร็วลบ นกป่าบินตื่นมาแบบนี้แสดงว่าขนาดมีคนเดินมา เดี๋ยว มีคนเดินมาจริงๆด้วยครับ
งั้นเราแยกกันดีกว่านะคุณคทา
ไป โอ้ย เห็นกูเป็นช้างหรือไงวะเนี่ย
ไปเดินไปไปสิเร็วเร็วเร็ว เอ๊ะ ใช่ยังไงวะเนี่ย ทำไง มีเอาไหมลูกพี่
แล้วไปเถอะ โอ้ยนี่เดี๋ยวสิ
ไปไม่ไหวแล้วเอาไปเถอะ